โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อะไรเนี่ย <laughs> แมลงวันเลยไงเนี่ยเต็มเลย ผึ้งนะครับผมไปโดนรังผึ้งเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> มุดตึบอืม มายังไงไปยังไงลูกพี่โอ้แล้วมาเกาะทำไมตามแขนเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เรียกผึ้งอะไรเอ่ยผึ้งมิ่มหรือเปล่าผึ้งแมลงวันน่ะนะ ไม่ใช่รังมันนะเนี่ยโอ้ยตายเถอะ <laughs> ไอ้ตายเธอเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมการทำงานต่อแล้ว โอ้ย ครับผมอ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับกับการลอกหน้าดินกองเอาไว้นะครับผมเอาไว้ เอาไว้ยกล่องนะฮะเอาไว้เอาไว้ใส่ทับหน้านะครับผม เอาไว้ทับหน้าที่เราเอาหินมาปูนี่นะ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้วิ่งดินนะครับ เพราะว่าทางเทศบาลเขา อ่าอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วครับผมว่าวิ่งได้ต่อได้เลยนะฮะ ภาวนาฝนอย่าตกแล้วกัน นะครับ เราจะวิ่งงานได้สักหน่อยฝนเอาอีกแล้ว ก็กองขยะก็เผาไม่ติดนะครับไม่ต้องเผาเผาติดอยู่แต่ว่าขี้เกียจเผาละเดี๋ยวกระจายกระจายแล้วก็เอาดินทับเลยนะครับ อ่าสมมติว่าเรากองไว้อะกองไว้เอาดินทับอะอ่ามันจะยุบเยอะนะครับผมแต่ถ้าเรากระจายกระจายบางๆก็น่าจะไม่ยุบมั้ง ก็น่าจะไม่ยุบแหละนะครับ แต่ตอนเที่ยงจะไปถ่ายรถดำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับ ที่กดติดตามกันนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยนะฮะ ให้กำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็ จะมาพูดเรื่องอะไรดีเอ่ยนะครับผม เรื่อง เรื่องทำ YouTube ดีกว่ามั้ง นะครับ อ่า ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับผม ใครเอ่ย อ่าฮัลโหลครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหล
พี่อยู่ตรงไหนอะผมมาถึงสถานีตกพรมเลยอะ <laughs> มาเลยใช่ไหม
เอ่อตกผมเหรอเอ้ยเลยแล้วพี่อยู่ทางมะขามนี่อยู่ทางมะทายเนี่ย
โอ้โห ก็ผมไม่เห็นเลยพี่อยู่ริมทางพี่อยู่เข้าในซอยอะ
อ่ามาทางโรงโมหินน่ะ รู้จักโรงโมหินเปล่า
อ่า ครับครับ เข้าเส้นถนนเส้นใหญ่แล้วมันต้องเลี้ยวเข้าซอยไม่เคยเข้าไปทางนั้น
อ่ารู้จักบอเสียแกนไหม เอาครับผมก็มาชมกันต่อแล้วนะฮะ ก็จะพูดอ่าเรื่องการทำ YouTube นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่คิดจะทำ YouTube นะครับ ก็ถ้าเกิดเราลงคลิปแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีใครดูหรอกครับผมลงไป ก็ เราอย่า เราอย่าคิดว่าเราทำเพื่อเงินนะครับทำเพื่อใจเราชอบดีกว่านะฮะทำเพื่อใจเราชอบใจเรารักนะครับผมอยากจะมี อ่าความทรงจำนะครับผม เอาไว้ดูตอนอนาคตนะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีคนติดตามหรือจะมีคนดูนะครับทำไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวก็มีคนดูเองนะฮะ แรกๆอาจจะไม่มีแล้วครับผมสิบยี่สิบคลิปแรกๆไม่ค่อยมีใครดูหรอก บางทีก็ลงไปนู่นนะเดือนสองเดือนเบอร์มีคนสองคนดู <laughs> คนติดตามก็ไม่มีนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยนะครับผมถ้าเกิดเราเราชอบจริงๆเราก็ทำไปเรื่อยทำ แต่อย่าคือเราทำเป็นงานอดิเรกนะฮะเราแต่อย่าอย่าไปทำเป็นงานประจำนะครับผมเพราะว่า อ่าสำหรับช่องที่เขาดังๆเนี่ยคือเขา ช่องที่เขาเริ่มใหม่ๆเงี้ยคนที่เป็นคนธรรมดาเหมือนเราๆเนี่ยนะไม่มีชื่อเสียงอะไรทางอ่าในโลกโซเชียลนะครับผมไม่เคยไม่เคยมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลนะครับ และอย่างเราทำอย่างโดดเดี่ยวอ่ะคือเราไม่มีไม่มีเพื่อนอ่ะคือเราเหมือนว่าเราอยู่อยู่คนเดียวแล้วอยู่ทางอยู่ทางจังหวัดเราเนี่ยไม่มีใครทำ YouTube เลยเหมือนว่าเราต้องเริ่มเองนะฮะเราก็ทำไปเรื่อยนะลงคลิปไปเรื่อยนะครับแต่ก็พยายามแบบเออคลิปเราพยายามพูดแบบพูดแบบธรรมชาตินะครับพูดแบบพูดแบบว่าคือเหมือนเราพูดกันทั่วไปอ่ะเหมือนคนรู้จักกันนะครับผมเหมือนอ่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องที่เรารู้จักกันคุยกันทั่วไปอ่ะแบบไม่ไม่คุยไม่ไม่เก่งอ่ะคือแบบประมาณคุยธรรมชาติคุยแบบสบายๆนะครับผมเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยแรกๆผมจะบอกว่าตอนที่ผมทำ YouTube แรกๆเนี่ยผมคุยแบบเหมือนว่าเหมือนพยายามเห็นช่องเขาดังๆเงี้ยแล้วก็พยายามไปคุยแบบเหมือนเขาทำสำเนียงเหมือนเขาหรือว่าทำแบบสไตล์ของเขาเงี้ยคือมันไม่ใช่ตัวตนของเราอะครับผมเราก็ทำไปเหมือนว่าเราพอไปดูคลิปแล้วมันเหมือนว่าเราพูดแบบแข็งๆอ่ะพูดแบบแข็งๆคือไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะนั่นนะคือเราพยายามพูดแบบตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมให้ให้คนเขาจดจำอ่านำเสียงจดจำการพูดของเราได้นะครับผมแล้วกว่าเขาจะจดจำนำเสียงจดจำการพูดเราได้เนี่ยเราต้องลงคลิปบ่อยๆนะครับถ้ามีเวลาก็ลงไปเลยวันละสองสามคลิปนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไงคือผมทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนี่ยผมก็ลงวันละคลิปสองคลิปตอนผมทำแรกๆผมลงเดือนนึงคลิปนึงก็มีนะครับผมเพราะว่าลงไปแล้วไม่มีใครดูไงผมก็เลยเอ๊ะโอ้มันไม่ใช่ง่ายนะเห็นคนอื่นเขาทำกันมันไม่ใช่ง่ายเลยนะแต่มันก็ไม่ยากอย่างนะครับผมก็พยายามทำไปเรื่อยนะครับผมทำไปเรื่อยลงวันละคลิปสองคลิปก็ได้นะฮะให้คนที่เขามารับชมเราเนี่ยคือเขาอ่าจำเสียงพูดแล้วก็จดจำการพูดของเราได้นะครับแล้วคนที่ฟังเนี่ยเขาจะจะซึมซับน้ำเสียงอ่าซึมซับการพูดการทำงานของเรานะครับผมแล้วสักวันเขาต้องกดติดตามเรานะฮะอาจจะกดช้าหน่อยนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละคือมันช่องผมอาจจะไม่โตนะครับผมแต่ว่าคือผมคือเริ่มจากศูนย์เนาะผมมาได้ขนาดนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่กดติดตามกันนะฮะอย่างอีกหลายๆคนนะครับผมที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ เพราะว่าบางคลิปนี่ก็มีคนดูเป็นแสนเหมือนกันแต่ว่าคนติดตามอย่างน้อยอยู่นะครับเหมือนว่าเขากดมาดูเฉยๆ เขาไม่กดติดตามนะครับ เราก็พยายามทำคลิปดีๆหาช็อตเด็ดๆอ่าหาที่อะไรแปลกๆนะครับผมให้ พี่น้องได้ชมกัน เขาจะได้จดจำเรานะครับจดจำเราแล้วก็รับชมเราไปเรื่อยนะฮะ แต่อย่างนี้คือผมมีอาชีพหลักๆอยู่แล้วไงคืออันนี้เป็นเป็นเหมือนว่าเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกนะครับ